โอ้พี่ทำได้ยังไง แบบนี้พี่ให้ไปได้ยังไงโอ้
ผมให้1พอครับ เพราะว่าที่ผมรู้จักเขาเด็ดกว่านี้ ผู้หญิงคนนี้ มีเท่าที่เราเห็นเนี่ยรู้จักกันมาเป็นปีอยู่ด้วยกันมาทำได้แค่นี้เหรอ
มันดูไม่เป็นสุภาพบุรุษอะแม่งเอาความมั่นใจมาจากไหนเลยไม่ชอบหน้าเลยวะ
ผู้ชายสี่คนนี้ชอบใครมากที่สุด
พี่ที เหมือนตอนที่เนี่ยขนกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยนางก็มาช่วยอะไรอย่างเงี้ยบอกพี่ช่วยยกนะอะไรอย่างเงี้ย
มันวันแรก คนเรา ชอบเลยใจง่ายไป
คือเขาเป็นคนที่แบบหนูรู้สึกได้ว่าเขาเป็นคนที่ take care คนดี หนูชอบผู้ชายแบบเรียบร้อยอ่ะ
เขาก็ดูแล เขาก็แบบว่าเป็นสุภาพบุรุษไงแต่ก็ไม่ได้แพ้แพ้คนเดียวปะก็ประทับใจแล้วก็ ใช่หรอ